สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นวันดีครับ ให้ลูกชายที่มาจากแดนอีสาน เพิ่งบินมาจากแดนอีสาน เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อคืนนี้ตอนตี 2 ครึ่งพี่น้องเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมารับชมคลิปกัน ให้ลูกชายตำส้มตำปูปลาร้าให้กินครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าตำส้มตำนี่อร่อยแสนอร่อยครับ มาลองฝีมือก่อนว่าลูกชายสิเฮ็ดแซ่บขนาดใด ว่าจะแซ่บ ลูกชายสิเฮ็ดนัวขนาดใด มาชมกันครับ มาชมกัน นั่นๆ จะชิมให้พี่น้องเห็นก่อนว่าหน้าตาตำบักหุ่งนี่เป็นจั่งใดครับเนาะ ได้ตำปูปลาร้าแซ่บๆ กันเลยนะ โดยฝีมือลูกชายคนโตเนาะ ลูกชายคนโตนี่เฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ บ่ว่าจะเป็นทอดไข่ บ่ว่าจะเป็นตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่ว ได้หมดซุอย่างซุแนว ทอดไข่ก็แซ่บ เพิ่นว่า ย่าว่า หุงข้าวก็ได้ นึ่งข้าวก็ได้ เป็นหม่าข้าว ล้างถ้วย ล้างห้องน้ำ ได้หมดซุอย่างพี่น้องเนาะ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอใคร ทำเอง ทำเองอย่างเดียวพี่น้องเนาะ ขอให้สั่งมา ย่าสั่งมาหลานทำให้ ย่าสั่งมาหลานทำเลยพี่น้องเนาะ บ่ต้องรีรอครับนะ ได้ยินข่าวว่าแม่ว่า แม่ก็เลยให้ลูกชายตำส้มตำปูปลาร้าให้ลองดูหน่อยสิ ลูกชาย เดี๋ยวคุณแม่จะรอซิมเบิ่ง ซั่นว่า แซ่บบ่แซ่บก็รอซิมเบิ่งนะ ซิมเบิ่ง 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 คันพอจักหน่อยขอซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ว่าสิแซ่บบ่ ฝีมือลูกชายครับ ตำใส่มะกอก ตำใส่บักนาว ใส่ผงรสเข้าไปจะอร่อยแสนอร่อยครับนะ ลูกชายเป็นฝีมือสิกุ๊กรสเด็ด เชฟปะเลยครับนะ ลูกชายเฮ็ดแซ่บส่ำใด มาชมมาชิมกันเลยครับนะ ฝากให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจลูก ให้กำลังใจหลาน สุผู้สุคนครับนะ ทำเองเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้นอกสถานที่ เป็นการเรียนรู้นอกโรงเรียนพี่น้อง เพื่อที่จะให้เจ้าของซอยตัวเองได้ ซอยเจ้าของได้ ยามออกจากโรงเรียนไปก็ ไอ้ครับ มากินหอยกระปุกนะ หอยกระปุกกับหอยมื่นพี่น้อง แซ่บแซ่บครับ ลวกดีๆ กินกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บหลาย แซ่บอีหลี แซ่บแท้ๆ พี่น้อง หวานจุยจุย หวานคักหวานแน่จนเบาหวานขึ้นตาเลยพี่น้อง มาสร้างว่า บ่ขึ้นพี่น้อง เป็นอาหารธรรมชาติ บ่เป็นหยังครับ กินเลยโลด อยากกินก็กินไป อยากเบิ่งก็เบิ่งได้ บ่ห่วง บ่เป็นหยังพี่น้องนะ ขอให้กินตามอำเภอใจ ขอให้กินแล้วอร่อยครับ เป็นหอยกระปุก นี่ครับ มาเบิ่งลูกชายตำบักหุ่งใหม่ก่อน ตำปุ๊ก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  นี่ครับ อันนี้ก็ใส่เคียงเรียบร้อย เตรียมที่จะเสิร์ฟ เตรียมที่จะเสิร์ฟให้พ่อกับแม่ได้ชิมกันนะ ตำแล้วทั้งไห้พร้อม ตำแล้วทั้งไห้พร้อม พี่น้องเอ้ย ฟงเข้าตาแน่ ฟงติดโตแน่ แซ่บปลาร้า สวัสดีครับ